สีย้อมไม้ไม่ฉุนไม่แสบจมูกมีจริงดิ ติดทนเหมือนสูตรน้ำมัน แต่แห้งไวกว่า
วูดเทค อะควา วูดสเตน สูตรน้ำ
ทาเองได้
ทำไม้ระแนงใหม่เพื่อบังสายตา เพิ่มความเป็นส่วนตัว ก็กลายเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับมือใหม่อย่างเราทันที
ใช่ องค์ช่างลงแล้ว ไปทำกันเลยไหม
ไปเลย อย่าช้า
ไปค่ะ
Let's go
เริ่มด้วยการเตรียมไม้ใหม่ให้เรียบร้อย ขัดเสี้ยนก่อนจะลงรองพื้น ไม้ใหม่ลายสวยมาก ทุกคนเห็นเราต้องชอบแน่เลย
เพิ่มประสิทธิภาพอีกขั้นด้วยการลงรองพื้น เพื่อให้ไม้สว่าง ไม่เปลี่ยนสีไม้ คงความเป็นธรรมชาติ
ว้าว แห้งแล้วไวมากเลย แต่ก่อนที่เราจะไปลง
วูดเทค อะควา วูดสเตน สูตรน้ำ
เราอ่ะจะมาขัดกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้ไม้ของเราเนี่ยสวยมากยิ่งขึ้น
แต่รอบนี้ต้องเบากว่ารอบที่แล้วนะทุกคน
ค่อยๆ ต่อไปเราจะมาทา
วูดเทค อะควา วูดสเตน สูตรน้ำ
ใช้งานง่าย ไม่ต้องผสมอะไรยิ่งเยอะแยะวุ่นวาย
ปึ๊บ
ไม้เนื้อแข็งผสมน้ำสะอาด 20% แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนให้ผสม 10% แห้งไวใน 1 ชั่วโมง
ปราศจากสารประหลอด ตะกั่ว ไม่มีกลิ่นฉุน ทนแดดทนฝนทั้งภายในและภายนอก งานไม้ใหม่ก็สวยเด่นทันที
เสร็จแล้วนะคะ ฝีมือของเราสองคนนะคะ ก็เดี๋ยวให้พี่ช่างเนี่ยเอาไปติดตั้งเอาไปใช้งานต่อได้เลย
ทำง่ายนะคะ สาวๆเนี่ยทำเองได้เนาะเพราะว่าเราสองคนก็ทำได้
ใช่แล้ว ใช่ ลายไม้สวยเห็นลายชัดเป๊ะ แห้งไว
ใช่
ถูกต้อง อยากสัมผัสงานไม้สวยๆแบบนี้ ลองใช้กันได้เลยค่ะ
วูดเทค อะควา วูดสเตน สูตรน้ำ
ลองใช้กันดูนะ
งานไม้สวยๆไม่ต้องถึงมือช่างก็สวยได้ค่ะ แล้วครั้งหน้าเนี่ยพวกเราจะไปทำอะไรกันต่อเนี่ยตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปใช้กันนะ